วิธีต่อไปนี้เป็นเขาเรียกว่าวิธีเสี่ยงตายเป็นศาสตร์มืดโบราณ ท่านผู้ใดไม่กล้าดูอย่าดูนะครับ เด็กอายุต่ำกว่า สามสิบ ปีห้ามดูนะครับผม ข้าขอบนบานสาวกสารกล่าวแก่เทพพยดาฟ้าดิน หากข้ามีดวงที่จะถูกฉลากลอตเตอรี่ ในงวดถัดไป คืองวด สิบหก มกรานี้ ขอให้ธูปนี้ ขอให้ข้านี้จงไม่สามารถปักธูปลงได้ ด้วยเทิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพยาน ปล่อยแล้วนะ อ้าว ไอ้ปักไม่ลง เอาแล้ว รางวัลรางวัลลอตเตอรี่อ้าวโอเค เรื่องเรื่องแรกนะ ต่อไปเรื่องที่สอง ลูกคิดว่าลูกอยากจะมีเมียอีกสักสี่ห้าคนจะเป็นไปได้ไหม ถ้าหากว่าเป็นไปได้ขอให้ลูกจงปักธูปไม่ลง สิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดพิจารณา จึ๊ก อ้าว โอ้โห เมียอีกสี่ห้าคนได้แล้ว เรื่องต่อไป งานที่ข้าพเจ้าทำอยู่ทุกวันนี้ข้าพเจ้าเป็นยามเป็นแค่รปภ หากข้าพเจ้าจะขอเป็นเจ้าของบริษัทยามเลย จะมีโอกาสไหมภายในปีหกเจ็ดนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดเป็นพยานพิจารณาด้วยเถิน จึ๊ก อ้าว โอ้ยได้อีกแล้ว โอ้โหได้ทุกข้อเลย ดวงดี